ปูเป้ รามาวดีโชว์ผลฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มรีวิวอาการชัดๆเป็นไงบ้าง หลายๆคนทยอยลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันอดีตนางเอกสาว ปูเป้ รามาวดี นาคฉัตรีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วเรียบร้อย โดยไม่มีการข้างเคียงใดๆ โดยเธอเข้ารับวัคซีนเข็มแรกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาและฉีดเข็มที่สอง ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่โรงพยาบาลปากเกร็ด โดยเธอระบุว่า Have been vaccinated ฉีดครบ สอง เข็มแล้วปกติดียังไม่มีอาการข้างเคียงอะไร ถ้าใครจะไปฉีดก่อนไปก็นอนให้พอดื่มน้ำเยอะๆนะคะ Take a good care ค่ะ และเธอยังได้ตอบปัญหาที่หลายคนถามเข้ามาว่า การรับวัคซีนนี้ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆ